สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการ เอช ยู พี Library Podcast รายการเสียงหอสมุดวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี ตอน ภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรี ดำเนินรายการโดยผมนายเจกเสียงเนอร์ครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องขนม พื้นเมืองของเพชรบุรีครับที่ หากิน ได้ยากเลยครับ สมัยนี้ ขนมที่ว่านี่ก็คือ ขนมข้าวกระยาคูหรือว่าขนม ข้าวยาคูครับ ขนมพื้นเมืองรสละมุน หวานอ่อนๆครับหอมน้ำนมข้าว ข้าวกระยาคูหรือว่าข้าวยาคู เป็นขนมอีกอย่างหนึ่งที่คนเมืองเพชรครับโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพ ทำนา มักจะทำกินกันครับเป็นกรณีพิเศษเสมอเช่น ทำถวายพระในวันสำคัญทางศาสนา หรือทำตามกำหนดการเจริญเติบโตของ ต้นกล้า ของต้นข้าวในนาครับ เริ่มตั้งแต่ เริ่มงอกเป็นลำต้นเล็กๆจนเกี่ยวรวงข้าวเสร็จ และ เรื่อยไปจนถึงการนำลูกข้าวที่เกิดขึ้น จากตอข้าวหรือซังข้าว ที่ตัดต้นไปแล้วนำมาเป็นข้าวกระยาคูครับ